สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะฮะพบกันทุกวันอังคารนะเรามาศึกษาใน คัมภีร์คำสอนต่างๆนะเพื่อร่วมกันพัฒนาการฝึกฝนปฏิบัติบำเพ็ญของเราทุกคนให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นยกระดับจิตได้ในที่สุด วันนี้เรายังคงอยู่ใน การศึกษาชุดอรรถาธรรมของท่านเฉียนเหลินเฉินต้ากูหรือท่านพระโพธิสัตว์พิทักษ์ของเรา อยู่ในหนังสือมหาพลานุภาพ ที่ท่านอาจารย์ฟางได้เมตตาได้แปลไว้เรียบเรียงแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในหมวดของการศึกษาในเรื่องของจุดหมายของการแพร่ธรรมหรือว่าเต้าจือจงจือนะในเรื่องนี้นั้นท่านเฉียนเหลินเฉินต้ากูของเราได้อรรถาธรรมไว้ในสมัยที่พระองค์ท่านยังคงมีชีวิตอยู่ เพื่อให้เรานั้นเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงหรือเกิดความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความหมายหรือจุดหมายของการเผยแพร่ธรรมะหรือที่เราเรียกกันว่าเต้าจือจงจือนั่นเองนะครับ พระองค์ทรงเมตตาดังนี้ครับว่าบัดนี้ เบื้องบนปกโปรดครั้งใหญ่ เราจะเป็นปากเสียงแทนฟ้ากล่อมกล่าวชาวประชา ร่วมปฏิบัติงานธรรม เราทุกคนจำเป็นต้องรู้จุดหมายของการแพร่ธรรมนะว่ามีอะไรบ้างนะจุดหมายการแพร่ธรรม ก็คือเป้าหมายในการที่พวกเรานั้นใช้เป็น พื้นฐานหรือเป็น เส้นทางแนวทางในการปฏิบัติบำเพ็ญนั่นเองนะ ในการศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ดีต่อเส้นทางที่เราจะ ดำเนินในการปฏิบัติบำเพ็ญ ฉะนั้นอย่างแรกของเราก็คือ การเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เรียกว่าจิ้งเทียนตี้หลี่เสินหมิงนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า พระองค์ท่านได้เมตตาอัฏฐาไว้ ดังนี้นะครับว่าการเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าฟ้าดินก่อกำเนิดสรรพสิ่งฟูมฟักอุ้มชูสรรพสิ่ง พวกเราจะต้องเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่หวังวอนบุญวาสนาอายุยืนจากพระองค์แต่เคารพพระมหาคุณธรรมบารมีของพระองค์ เจริญรอยตามคุณธรรมสูงส่งของพระองค์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ มี พระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราเป็นอย่างยิ่งพระองค์เป็นแบบอย่างเป็นครูบาอาจารย์ให้พวกเราได้ดำเนินตามอะไรตามปฏิปทาของพระองค์ตามจริยวัตรของพระองค์ตามคำสอนของพระองค์ก็ดีตามพระโอวาทต่างๆก็ดีนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจึงต้องเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าก่อกำเนิดดินฟูมฟักอุ้มชูเราอยู่ได้ไม่มีฟ้าไม่มีดินเราอยู่ไม่ได้เราก็ต้องมีกตัญญูสำนึกในบุญคุณของฟ้าและดินในขณะเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ไม่ใช่เราต้องการที่จะบูชาโชคลาภวาสนาแต่ว่าเคารพในคุณธรรมบารมีนี่คือสิ่งที่ท่านเชียนเหลินเฉินต้ากูได้เมตตาบอกให้เราเข้าใจถึงการว่าเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเป้าหมายของเราทุกคนเพราะฉะนั้นเจริญรอยตามคุณธรรมอันสูงส่งก็เป็นเป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา รักชาติซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แล้วก็เชิดชูจริยธรรมเรียกว่าอ้ายหัวจงซื่อตุนผิงถงหลิง เพราะฉะนั้นนอกจาก เคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยนะเราก็ต้องมีความรักนะความสำนึกนะใน ความเป็นชาติมีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ แล้วก็รู้เชิดชูจริยธรรม ท่านเชลินเชิญต้ากูได้เมตตาให้พวกเราได้เข้าใจว่าประเทศชาติบ้านเมืองนั้นมีความสำคัญมาก ไม่มีประเทศชาติก็จะไม่มีบ้าน ไม่มีประชาราษฎร์ เราจะต้องดื่มน้ำรำลึกถึงต้นทางกระตือรือร้นรักบ้านเมือง ทำการใดให้ซื่อตรงต่อหน้าที่อยู่ในฐานะตำแหน่งใดให้ทำหน้าที่การงานในฐานะตำแหน่งนั้นอีกทั้งจะต้องมีความประพฤติสูงส่งดีงามเทิดทูนคุณธรรมจริยธรรมและมีมโนธรรมสำนึกที่ดีงามนี่คือความหมายของการเป็น พลเมืองที่ดีนะนอกจากที่เราจะอาศัยอยู่ใน พื้นแผ่นดินนี้นะความรักชาติจึงเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องมีจิตสำนึกนะมีสำนึกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมมโนธรรมเป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเพื่อตอบแทนบุญคุณของชาติบ้านเมืองที่ให้เรานั้น ได้อยู่อากินได้อาศัยดังพระองค์เลยเมตตาว่าดื่มน้ำต้องรำลึกถึงต้นน้ำนั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นนะในความหมายของเต้าจือจงจือก็มีความกตัญญูต่อบิดามารดาและรู้เคารพครูบาอาจารย์ เนี่ยเรียกว่าเซียวฟู่มือจงสื่อจุดนะครับก็คือ ต่อพ่อแม่นะจะต้องกตัญญูเชื่อฟังนี่คือรากฐานของความเป็นคน ที่สถานศึกษาครูบาอาจารย์อบรมเราเราจะต้องเคารพท่าน วันนี้เราได้รับธรรมะแล้วซือจุนซือหมู่เป็นผู้ที่มีพระคุณชุบชิวชีวิตใหม่ให้แก่เรา นะต่อพระองค์เรายิ่งจะต้องเคารพเทิดทูน เพราะฉะนั้น ท่านเชนเหรินเฉินตะกูได้เมตตาในชุดอรรถธรรมนี้ให้เราเข้าใจถึง หน้าที่และจุดมุ่งหมายของการเผยแพร่ธรรมะก็เพื่อก่อให้เกิดความกตัญญู ให้เราเกิดจิตสำนึกกตัญญูต่อบิดามารดา ขณะเดียวกันก็เกิดจิต เคารพคุณนะเราได้รับพระคุณจากใครเราได้รับเมตตาจากใครนะเราก็ต้องรู้จักสำนึกในพระคุณนั้นๆเราจึงจะเป็นผู้เห็นที่ดีนะจึงสามารถจะยกระดับจิตได้ดังนั้นพระองค์ทรงได้เมตตาว่าพ่อแม่เราก็ต้องกตัญญูเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรมเราเราต้องให้ความเคารพนะรับธรรมะถ้าไม่มีบารมีธรรมของท่านธรรมธิการรองธรรมธิการนะครับถ้าไม่มี บารมีธรรมของพระบรรพจารย์เราก็ยากที่จะได้รับสืบทอดสายทองอันนี้เพราะฉะนั้นรับธรรมะสื่อจึงสื่อหมู่เป็นผู้มีพระคุณชุบชูชีวิตใหม่เส้นทางใหม่ให้กับเราเพราะฉะนั้นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อพระองค์นะครับเราก็ยิ่งต้องเคารพเทิดทูน จากนั้นในลักษณะของ การเผยแพร่ธรรมเพื่อให้เราก่อเกิดจิตสำนึกเกิดความซื่อสัตย์จริงใจต่อเพื่อนบ้านนะต่อความสมานฉันท์ต่อเพื่อนบ้านและสัตย์จริงต่อเพื่อนสมานฉันท์เพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นสิ้นเผิงโหย่เหอเซียงหลินก็คือต่อเพื่อนบ้านเราจะต้องให้ความสัตย์จริงเชื่อถือได้ใช้มโนธรรมสำนึกที่ดีต่อเพื่อนบ้านจะต้องมีการสมานฉันท์อยู่ร่วมกันผูกบุญสัมพันธ์กว้างไกลอันนี้ไม่ใช่ต่อเพื่อนบ้านอย่างเดียวต่อเพื่อนต่อมิตรต่อใครก็ตามที่เราได้ประสบพบเจอพระองค์ได้เมตตาให้เราใช้ความซื่อสัตย์จริงใจ นะใช้ความมีมโนธรรมสำนึกคือความคิดดี ความคิดดีจริงใจแล้วก็มีความเมตตากรุณาผูกบุญสัมพันธ์นะผูกบุญสัมพันธ์ได้หลักเกณฑ์ของ คุณสัมพันธ์ห้านะสมานฉันท์อยู่ร่วมกันผูกบุญสัมพันธ์กว้างไกลก็คือเกิดความสุขความสมานฉันท์ความสามัคคีให้เกิดขึ้นได้ จากนั้นนะครับ จุดมุ่งหมายของการเผยแพร่ธรรมก็เพื่อให้เรารู้จักบาปบุญ ละบาปบำเพ็ญบุญรู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปดเรียกว่าไก่เอ้อเซี่ยงสั้นเนี่ยเจียงหมิงอู่หลุนปาเต๋อให้เราเข้าใจถึงวิธีการดำเนินชีวิตในการที่จะก่อให้เกิด กุศลกรรม ละซึ่งกุศลกรรมทั้งหลาย พระองค์ได้เมตตาให้พวกเราได้เข้าใจถึงความหมายของธรรมะนี้ว่าช่วยให้เรานั้น แก้ไขตัวเองได้นะก็คือมีข้อบกพร่องจะต้องแก้ไข ติดตามทำความดีไม่ขาดสาย ในด้านการบรรยายธรรมจะต้องพูดเรื่องคุณธรรม8และคุณสัมพันธ์5ชัดเจนอันนี้ก็คือความเลยให้เราเข้าใจได้ง่ายๆว่า หลักพื้นฐานของเราในฐานะผู้บำเพ็ญก็คือความมีคุณธรรมความมีคุณธรรมก็จะเริ่มต้นจากการมีคุณสัมพันธ์5คุณธรรม8คุณสัมพันธ์5ก็คือความสมานฉันท์ปลองดองในระหว่างนะเจ้านายลูกน้องผู้ใหญ่ผู้น้อยนะพ่อกับลูกนะสามีภรรยา พี่กับน้องนะเรากับเพื่อนนี่พวกนี้นะครับแล้วก็ในระหว่างพวกเราทุกคนนั้นล้วนแต่ใช้หลักธรรมที่ก่อให้เกิดคุณสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คุณธรรม8ก็เริ่มต้นด้วยกตัญญูพี่น้องปลองดองเช่นเดียวกันก็พวกนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นพื้นฐานเป็นหลักธรรมพื้นฐานเป็นหลักยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติบำเพ็ญ แม้กระทั่งพระองค์ได้เน้นย้ำนะว่าแม้กระทั่งในการบรรยายธรรมก็ต้องพยายามเน้นหรือพยายามเสนอหรือพยายามกล่อมเกลาเวไนยหรือว่าญาติธรรมทั้งหลายด้วยหลักเกณฑ์ในเรื่องของคุณธรรมและก็คุณสัมพันธ์ให้ชัดเจนเลยทีเดียว นะ จากนั้นหน้าที่ในการที่เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติบำเพ็ญนั้นนะในเต้าจือจงจือหรือจุดมุ่งหมายในการเผยแพร่วิถีอนุธรรมก็เพื่ออะไรเพื่อจะลงคุณวิเศษในพระธรรมคำสอนของศาสดาทั้ง5แล้วก็ปฏิบัติตามหลักการปกครองในเรื่องของจตุรธรรมและเบญจธรรมตามจริยธรรมโบราณนะครับก็คือฉันฟาอูเจียวเซิงเหยินจือเจ้าอู เคอจุนซือเว่ยฉังนะเว่ยกังฉังฉือกูลี่นะก็คือการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมเราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ต่อ หลักของ สัจธรรมในทุกๆศาสนาศาสนาทั้งห้าก็มี พุทธคริสต์อิสลามขงจื้อเหล่าจื้อนะนี่เราต้องทำความเข้าใจในแกนหลักของคำสอนต่างๆนะพระองค์ทรงเมตตาให้เราปฏิบัติหลักบำเพ็ญธรรมจะต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ต่อความวิเศษแยบยล ในจุดหมายของการแพร่ธรรมของห้าพระศาสดา เรามีความรู้มีวาทศิลป์จะต้องแพร่ธรรมให้มากขึ้นอีกทั้งเคารพจริงใจรักษาธรรมตามการปกครองด้วยหลักจตุรธรรมเบญจธรรมและหลักคุณสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลักที่เราจะต้องยึดเดี่ยวนะเอาไว้เป็นหลักเพราะฉะนั้นในการบำเพ็ญธรรมในวิถีอนุธรรมเราใช้หลักคำสอนของห้าศาสดาซึ่งเป็นคำสอนอันเป็นสัมมาธรรมนะครับแล้วปฏิบัติตนให้อยู่ใน หลักเกณฑ์หลักการที่เป็นไปตามหลักสัจธรรมความเป็นจริงนะเบญจธรรมหรือว่าจตุรธรรมต่างๆให้มีเมตตากรุณานะให้มีความ มโนธรรมสำนึกที่ดีให้มีจริยธรรมให้มีสัตยธรรมตรงนี้เรียกว่าหลักเบญจธรรม จากนั้นเมื่อเราเข้าใจหลักธรรมแล้วนะเมื่อเราเข้าใจหลักธรรมเราเรียนรู้หลักของการให้ความเคารพผู้ใหญ่ผู้น้อยเราเรียนรู้หลักคุณสัมพันธ์เราเรียนรู้หลักคุณธรรมนะครับ ก็เอามาใช้บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตก็ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้วอาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริงเพื่อฟื้นฟูสภาวะของธรรมญาณแห่งตนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักสำคัญที่เราจะต้อง ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยว่าเรียนรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติเรียนแล้วต้องทบทวน ผู้บำเพ็ญธรรมจะต้องมีจิตใจแจ่มใสในการละกิเลสตัณหา ขจัดความคิดสับสนความฟุ้งซ่านความกังวลทั้งหลายออกไป อาศัยสิ่งแวดล้อมและกายเนื้อบำเพ็ญจิตแท้ธรรมญาตน ฝึกฝนบำเพ็ญใจให้ดีก็จะค่อยๆปรากฏจิตภาวะเดิมแท้ ความวิเศษของจิตภาพล้ำเลิศฟื้นฟูชีวิตจิตญาณจากฟ้าอันเป็นธรรมญาแต่เดิมที จะไม่มีอะไรที่มิรู้ได้จะไม่มีอะไรที่มิเป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ พระองค์ได้เมตตาให้เราเข้าใจเพราะนั้นในการศึกษาแล้วก็ต้องนำมาปฏิบัติให้เกิดผล ศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจก็ศึกษาอีกศึกษาให้รู้จริงศึกษาให้รู้แจ้งจากนั้นนำมาทำปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงส่วนที่ไม่ดีออกมาเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงการกระทำจากร้ายให้กลายเป็นดีจากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ในเรื่องของ ความหมายของจุดมุ่งหมายในการเผยแพร่ธรรมะหรือในการที่วิถีอนุธรรมต้องการฉุดช่วยโลกมนุษย์ฉุดช่วยเวไนยสัตว์นั่นเองนะเพื่ออะไรนะ พระองค์ได้เมตตาส่งผลแห่งมโนธรรมนะและพลังธรรมอันวิสุทธิ์แห่งตน ช่วยตนให้เป็นคนสมบูรณ์อีกทั้งช่วยผู้อื่น ช่วยตนให้บรรลุธรรมอีกทั้งช่วยผู้อื่นนี่คือเป้าหมาย อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเลยนะฉุดช่วยตนฉุดช่วยคนนะช่วยตนเริ่มจากคนทั่วไปปุถุชนให้กลายเป็นกัลยาณชนให้เป็นคนสมบูรณ์ จากกัลยาณชนก็ทำตัวเองให้เป็นอริยชน แล้วก็ขณะเดียวกันมีจิตเมตตาเมื่อช่วยตนเองได้แล้วก็รู้จักที่จะส่งเสริมช่วยผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันแต่เรามาดูชุดคำอรรถธรรมของพระองค์ว่าพระองค์ได้เมตตาว่าจะต้องก่อเกิดเบิกทางให้จิตภาวะจิตภาพอันเป็นธรรมชาติของตนได้สำแดงคุณ ให้ทุกคนได้สำแดงคุณแห่งมโนธรรมอันดีงามจากฟ้าทุกคนสามารถใช้ปัญญาอันแท้จริงบรรลุสู่ภาวะวิสุทธิ์นี่คือหน้าที่ของเราตนเองสำเร็จได้อีกทั้งยังหวังให้ผู้อื่นสำเร็จได้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายสูงสุดของการบำเพ็ญธรรมะ เพื่ออะไรเพื่อฟื้นฟูจิตเดิมแท้ของใช้หลักธรรมเนี่ยเรียนรู้หลักธรรม นะเปลี่ยนตนเองจากคนปุถุชนคนโลกีให้เปลี่ยนจิตของตนเองให้กลายเป็นพุทธจิตธรรมญาณเป็นจิตเดิมแท้กลับคืนมาของเราเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้เรียนรู้หลักธรรมในวิถีอนุตตรธรรมแล้วเราก็จะเรียนรู้แล้วก็ได้สำแดงนะอริยคุณนะอริยคุณของธรรมะให้เกิดขึ้นก็คือ คุณแห่งมโนธรรมอันดีครับจากฟ้า ใช้ปัญญาญาณแท้จริงนะนำพาตนสามารถบรรลุสู่ภาวะอันบริสุทธิ์ได้ เพราะนั้นเมื่อตัวเองทำได้ก็จงเผื่อแผ่ผู้อื่นช่วยคนอื่นให้สำเร็จด้วยไปเส้นทางเดียวกับเรานั่นเอง เมื่อสำเร็จแล้วนะ เป้าหมายสูงสุด ของวิถีอนุธรรมคือ โลกเป็นเอกภาพ ผู้คนสงบสุขมีความรักความสมานฉันท์เพราะฉะนั้น ในเต้าจือจงจือหรือจุดมุ่งหมายของการเผยแพร่ธรรมะในวิถีอนุตตรธรรมฉุดช่วยตัวเองแล้วฉุดช่วยผู้อื่นแล้วก็สร้างสรรค์รังสรรค์โลกอันแสนสัน มีสันติสุขให้เกิดขึ้นเรียกว่าฉุดช่วยโลกให้สงบสุขกล่อมเกลาจิตใจผู้คนให้ดีงามเพื่อเอกภาพและสันติธรรมแห่งโลกทุกคนก็มีความรักซึ่งกันและกันมีความเป็นหนึ่งเดียวกันความเป็นหนึ่งเดียวก็คือธรรมะแท้จริงนะครับซึ่งในตอนนี้พระองค์ได้เมตตาอธิบายไว้ดังนี้ครับว่า หากทำตามทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่อะไรกับเคารพฟ้าดินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่อยมาจนกระทั่งถึง ฉุดช่วยตนฉุดช่วยคน พระองค์ได้เมตตาว่าหากทำตามที่กล่าวมาข้างต้นจากคนหนึ่งไปถึง10คน100คน10,000คน เราก็จะสามารถหยุดฉุดยั้งนะกล่อมเกลาชาวโลกให้เปลี่ยนเป็นสันติธรรมความสงบได้ กล่อมเกลานำพาใจคนให้เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนดีงาม ให้โลกเป็นมหาเอกภาพได้ในวันหนึ่งในที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้น จุดมุ่งหมายทั้งหมดนี้ก็คือจุดมุ่งหมายซึ่ง อาวุโสของเรานะพระองค์ทรงกล่าวว่าจุดหมายดังกล่าวก็คือจุดมุ่งหมายที่ซือจุนซือหมู่ของเราได้โปรดกำหนดไว้ต้องอาศัยเราผู้เป็นศิษย์นะช่วยซือจุนซือหมู่แบ่งเบาภาระนำเอาจุดหมายนี้แพร่ไปให้สว่างกว้างไกลก็คือหน้าที่นะครับ พบไฟนั้นนะครับต้องจุดต่อ นี่คือปณิธานมุ่งมั่นของซือจุนซือหมู่ของเราที่ได้รับช่วงนะรับช่วง ในการที่จะเป็นผู้ที่นำพาเวไนยทั้งหลายให้ เป็นหนึ่งเดียวกันให้เกิดความรักนะเกิดธรรมะขึ้นในจิตใจของเรานะครับเพื่อความเป็นหนึ่งโลกของเราก็จะเป็นเอกภาพโลกของนี้ก็จะเป็นดุจโลกของดอกบัวบานทุกคนก็มีแต่ความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันความ เป็นโลกแห่งสันติสุขก็จะบังเกิดขึ้นโดยแท้จริงดังนี้แล้วคือเป้าหมายที่ซือจุนซือหมู่ได้เมตตาให้พวกเราได้ดำเนินการต่อไปในฐานะผู้บำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมนั่นเอง นี้ก็สำหรับชุดอรรถธรรมในตอนของจุดมุ่งหมายการแพร่ธรรมนั้นก็ จบเพียงแค่นี้นะหากวันนี้คุณน้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใด ก็ขอฟ้าลงมนต์เสียงเสียงโดยยิ่งท่านเช่นราชันตกูหรือท่านมิตรโพธิสัตว์ได้โปรดเมตตาให้อภัยนะครับขอกุศลทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับวันนี้ก็พบกัน วันอังคารหน้านะครับก็จะติดตามกันในตอนต่อไปเรายังอยู่ในชุดอรรถธรรมของท่านเชียนเดินเฉินต้ากูในหนังสือที่มีชื่อว่านะครับมหาพลานุภาพนี้นะ สวัสดีครับอนุโมทนาครับ